ครับพบกับช่อง ChangFamily ครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์สาวงาม สาวงามแม่วางหน่อยครับ วันนี้อาบน้ำครับ วันนี้อาบน้ำ นึกยังไงอาบน้ำเนาะวันนี้ สงสัยชอบผู้บ่าวแล้วเนี่ย น่าจะชอบผู้บ่าวแล้วครับ สาวงามแม่วาเนี่ย สาวแม่วาสาวงาม วันนี้อาบน้ำครับ ถูขี้ไคลด้วย สงสัยชอบผู้บ่าวแล้วครับ ตอนนี้ สงสัยชอบผู้บ่าวแล้ว ชอบผู้บ่าวก็จะให้ไปหาผู้บ่าวแหละ ใจเย็นๆ จะชอบผู้บ่าวคนไหน ชอบพี่โจ้หรือชอบพี่น้ำเพชร หรือพี่พงพาย หรือชอบน้องจอย หรือมักบ่าวรุ่นน้องบ่ ฮะ มักบ่าวรุ่นน้องหรือเปล่า ฮะ ไม่กล้าบอกใคร ในใจรักบ่าวรุ่นน้องบ่ ฮะแม่วา <laughs> พี่น้ำเพชรหล่อแล้ว พี่น้ำเพชรหล่อที่สุดละ หล่อที่สุดในสามโคกแล้ว เอาพี่น้ำเพชรดีกว่า พี่น้ำเพชรเขาหุ่นดี น่ารัก ผุดผุด หุ่นดี หุ่น smart ชอบกันแต่ก่อนไม่ใช่เหรอ แล้วอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นแล้ว ไปพลาดให้พี่นาได้ไง ฮะ อยู่ด้วยกันมาตั้งเมินเนี่ยไปพลาดให้พี่นาได้ไงเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ แม่วา พี่นา ป้านา ป้านาสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์ป้านาหน่อย ฮะ ไปขโมยเอากันตอนไหนเนี่ย ฮะ แม่ธันวาเขาเซ็งจนถึงทุกวันนี้นะ ไม่ธรรมดานะคุณป้าเนี่ย คุณป้านาเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย ซุ่มนะเนี่ย มวยซุ่ม แม่วาก็มัวแต่เหล่อยู่ อดเลย เป็นอย่างแม่นานะ แม่นามวยซุ่มนะ มวยซุ่มนะ ซุ่มกินเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ สองสาวนี่ไม่ห่วงลูกเลย เริ่มจะไม่ห่วงลูกห่วงเต้าแล้วเนี่ย เอา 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 จะไปไหน นั่น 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 จะไปเหม่อไปไหนนี่ฮะ เหม่อไปไหนอีก ฮะ เหม่อไปไหนเนี่ย ไปตะพี ตะพี นี่มาเห็นไหมครับ เล่นโคลนอยู่ เล่นฝุ่นอยู่นี่ อ่ะ มา มา ไป ไป มา นี่เห็นไหมคุณ เห็นไหม เห็นไหม โน่น เขาทาแป้งปะแป้งกันน่ะ ตัวเองจะไปเหม่อไปทำไม นี่ป้านากับพี่ปุ้มปุ้ยเนี่ย ป้านากับพี่ปุ้มปุ้ยเนี่ยเห็นไหม เขาเล่นน่ะ ดูดิ ป้านากับปุ้มปุ้ยเนี่ยเขาเล่นกันเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม มาทางนี้เร็ว ทางนี้เร็ว ทางนี้เร็ว เห็นไหม นอนลงลูก นั่งลง นั่งลง ซิดาผิด ซิดาผิด ปุ้มปุ้ย โอเค โอ้โห สวยจังเลย <laughs> สวยจังเลยเนี่ย โอ้ย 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 นี่แหละสาวงามคนต่อไปนี่แหละ สาวงามแห่งอำเภอแม่วางนี่ น้องปุ้มปุ้ย เอา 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 โอเค เออ กิน กิน โอเค พูด แม่วาลงน้ำอีกแล้ว วันนี้มาแปลก วันนี้มาแปลก ฮาว ฮาว มานี่มา นา นา เอาเก็บกินให้หมดลูก เสียดายของ เก็บกินให้หมดเลย เก็บกินให้หมดเลยครับ ทัด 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 โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย พี่ปุ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ป้านา บ๊ายบาย บ๊ายบาย